เอริค เทน ฮากครับถ้าจะยังไม่พ้นเคราะห์ง่ายๆ หลังสื่อเผยว่านักเตะแมนยูครับอาจพลาดเกมบู๊กับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์มากถึง 11 รายครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแมนยูครับจะกลับมาลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับหลังจากพ้นช่วงเบรกทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่เอริค เทน ฮากเนี่ยยังไม่ถูกไล่ออกครับเหมือนที่สื่อเคยลือกระฉ่อน ก่อนหน้านี้กุนซือชาวกังหันลมครับคุมทีมไม่ชนะมานาน 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการ และหนีไม่พ้นทำให้สื่อครับผุดข่าวขึ้นมาอีกรอบว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมจะปลดเขาออกครับหากผีแดงแพ้ในอีก 2 เกมข้างหน้ากระทั่งล่าสุดครับเมื่อ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งเผยว่าเทนฮากครับน่าจะเรียกใช้บริการนักเตะครับในเกมที่บู๊กับเดอะบีสไม่ได้มากถึง 11 รายครับเนื่องจากปัญหาด้านสภาพร่างกายจำนวนนี้แน่นอนครับว่าเลนนี่โยโร่ครับกองหลังชาวเฟรนช์แมนที่ได้รับบาดเจ็บในเกม pre-season ครับยังลงเล่นให้กับทีมไม่ได้เช่นกันแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังทีมชาติอังกฤษครับที่ว่าเจ็บไปอีกรอบในเกมพรีเมียร์ลีกครับนัดออกไปเสมอกับแอสตันวิลล่ามา 0-0 ขณะเดียวกันครับผีแดงเนี่ยต้องปราศจากนูแซมาสราอุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกครับที่มีปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยเช่นเดียวกันกับลูกชอนะครับแล้วก็ไทเลอร์มาเลเซีย2แบ็กซ้ายครับที่ยังไม่พร้อมสู้นอกจากนี้ครับเมสันเมาส์นะครับกองกลางก็เจ็บศีรษะขณะที่อามัดเยโลนะครับป่วยจนต้องถอนตัวออกจากการรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับทางนี้คาบี้เมนูครับเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับจนต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษครับเช่นเดียวกันในรายของอเลฮันโดกานาโชนะครับไม่มีส่วนร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินาเนื่องจากเจ็บเข่าจนต้องถอนตัวครับรวมทั้งมาเนลอูกาเต้ครับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยนะครับมีอาการไม่สู้ดีนักหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกครับในนัดที่เสมอกับเอกวาดอร์ 0-0 ครึ่งหลังในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับแถมรันมุสไฮลุนครับหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยก็โดนเปลี่ยนตัวออกครับในช่วงต้นครึ่งหลังของเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกที่ทีมโคนมครับบุกไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์มา 2-2 ครับหลังจากที่เพิ่งหายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมาหมาดๆก็ต้องบอกได้เลยว่างานหยาบอีกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเอริค เทน ฮากทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เล่นไม่พร้อมเรียกได้ว่าเรียงรายกว่า 11 ตัวด้วยกันครับบอกได้เลยว่าหยาบแน่ๆครับในนัดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับและจะเป็นอย่างไรต่อไปครับรอติดตามข่าวสารได้และพี่ๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ครับและสำหรับศึกฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียครับอังกฤษลีกวันใครยังไม่มีที่ดูบอลครับในชมรมของผมมีถ่ายทอดสดให้ดูทุกคู่ครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียครับแล้วก็อังกฤษลีกวันครับและผมมีแนวทางที่ให้ในชมรมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น VIP ตัวเน้นเพดานบนและชุดโครงการครับผมคัดและจัดสรรให้หมดแล้วใครสนใจอยากจะมาดูบอลด้วยกันครับหรือว่าอยากรับแนวทางเพิ่มเติมจากผมทางเข้าชมรม อยู่ใต้โปรไฟล์ครับหรือว่าดูใต้คอมเมนต์ได้เลย